ฮะ
เหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยเหรอพี่ มา
ดูเวลาไว้
ก๊อกก๊อกก๊อกบอกเปิดประตู
ดูเวลาไว้ดูเวลาไว้เราต้องรีบไป
ครับพี่ ได้เลยครับหัวหน้า
มันจะระเบิดเราจะตาย
ฮะ พี่แล้วมันล็อก อ๋อให้ผมดูเวลาไว้เนาะ
ดูเวลาไว้ครับดูเวลาไว้ดูเวลาไว้
<chuckles> อันนี้มันมาแจกของหรือมาฆ่าเรา
เราตายนะ
ตายพี่
เราจะตายอยู่ในนี้
รถก็จะระเบิด ไม่ใช่ข้างนอกไม่เป็นไรเหรอพี่
ใช่รถจะระเบิด
โอ้ข้างนอกรัศมีมันไกลเหรอพี่
ไกลไกลไกลเดี๋ยวไอ้ถือกระเป๋าอันนี้
ได้ครับผม
ดูเวลาไว้นะดูเวลาไว้นะขายเวลาไว้
เดี๋ยวนะครับ
โอ้ยคลิปหมด
อะไรคลิปพี่
3 นาที เพิ่งเก็บนะอย่าเพิ่งเก็บนะ
ครับพี่ผมจะกิน
เพิ่ งเก็บคลิปผมนะ
ไม่เก็บคลิปพี่ผมกิน
กี่นาทีทันปะ
ทันพี่
2 นาที
3 นาที 7วิพี่
2 นาที
พี่มันระเบิดแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แรงแรงแรง
2 นาที 56พี่
เก็บของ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 
พี่เปิดแล้วเหรอเดี๋ยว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  ใจเย็นๆพี่
ไหวนะไหวนะไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วหมายความว่าต้องไปแล้วเหรอพี่
ต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้ว กิริสุดไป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  ไปไปไปเร็วเร็ว
โอ้ยหนีแล้ว
ไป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 เร็วเร็ว มันไม่ทัน
โอ้โหมันขึ้นแบบนี้ไฟแบบนี้เรียบร้อยพี่ รัศมีมันพ้นตรงไหนบ้างพี่เราจะรู้ได้ไงอะครับพี่
ก็ ไม่รู้อะแต่ไกลอะ
ว่าใครมีบ้านแบบนี้ก็ตายสิพี่ใช่ไหม
ก็อย่าไปใกล้อะ
<chuckles> แย่เลย
จะพ้นนะ เออ
พี่ดูมันระเบิดนะครับ
เราไม่น่าจะโดนแล้วนะ
ไม่แน่เลยพี่
ถ้าโดนนี่ก็คือ
สวยไหม
จะได้รู้
พี่แล้วอะไรอยู่หลังเนี่ยเอากังหันลม
เคลียร์ของใส่ลังก่อน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอากระเป๋าใส่กระเป๋ารถนะพี่แต่สีดำสวยนะผมว่า
เอากระเป๋าใส่นี่ มันเป็นชุดนินจาแบบ
อืมพี่ใส่เลย
ไอ้ชอบก็เอาไปใส่เลย
ไหนพี่
ผมไม่ชอบ
เฮ้ยพี่ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
นินจา คือกระเป๋านินจาเหรอพี่
ใช่กระเป๋าดำมันเป็นชุดดำหมดเลย
อืม สายพรางพี่
ชุดดำชุดพรางชุดดำชุดนินจาก็เรียกชุดนินจา
อืม พี่เก็บใส่กล่องอีกทีใช่ไหม
ใช่เอา
อ๋อ
อยู่นี่กล่องนี้ปะ
ครับ
อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่พี่กล่องเปล่า พี่เอากล่องวางบนรถได้ไง <laughs> รถเป็นรอยหรอก พี่กลัวมันระเบิดใช่ไหมบูมบูมไหม
นี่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 อยู่นี่อยู่ตรงนี้
อืม โอ้ดำหมดเลย พี่แถวบ้านผมเรียกชุดโจรนะพูดจริงๆนะ
นั่นแหละนินจา
โอเค
มันเป็นกางเกงขาสั้น เกงขาสั้นเสื้อแขนเสื้อสีดำ
อ๋อจริง อ๋อ ไม่เอาพี่เสื้อสีเขียวด้วยอะ
<laughs>
พี่มันจะระเบิดยังเนี่ยโอ้ยอยากเห็นมันตูมยังเลย
บางทีอาจจะไกลจน เราอาจจะไม่ได้ยิน
ฮะ
ไออาจจะเดินไปดูก็ได้
โอ้ย ผมตายพี่เก็บศพผมเลยนะ
<laughs>
น่าจะหมดเวลาแล้วพี่
น่าจะ มันน่าจะระเบิดไปละ
อืม
ถ้าเท่าที่ คิด จะไปละ
พี่แล้วมีคนขี่รถผ่านไปแล้วมันบังเอิญระเบิดพอดีเลยพี่
ก็สวย
โอ้โห
ก็เหมือนผีระเบิดวันนั้นแหละ
อ๋อ
สวย
อืม
<coughs> แล้วเดี๋ยวก็สวย
พี่อยากเปลี่ยนกระเป๋าดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รองเท้าขาวเหรอ
เอาเลยครับเอาเลย
ไม่เอาดีกว่า
จัดเลย เดี๋ยวดูในแมปก่อน เออเออไปละมันหายไปละ
อ๋อมันดูได้เหรอพี่
มัน ใช่รูป อันนั้นอะ
เออนี่คืออะไรไม่รู้พี่ใส่ในนี่ไว้นะ มันเป็น วิมีดต้องพกไว้ ศูนย์ช็อตกันพี่ผมไม่ใช้ละให้พี่แล้วกันนะ
อ้าวแล้ว ถือปืนอะไรปืนกลเหรอ
MP5 ไงพี่ MP5 กับปืนสั้นไง
อ๋อโอเค
ไม่เอาแล้วปืนนั่นอ่ะ ผมว่ามัน เอาให้พี่ใช้เถอะ อ๋อนี่ไงชุดผมว่าโอเคนะ ขึ้นรถเลย
ได้ยัง เห็นนะ
ไม่ต้องรีบพี่
โอเค
พี่เสร็จมาอะไรก็ขึ้นแล้วกัน อ๋อเพราะว่าอยู่นี่มันก็รอดละอ๋อผมนึกว่ามันระเบิดไกลกว่านี้
ไม่